สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ด้วยนะครับ การงานการเงิน ของชาวราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ การงานเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ใช้ไพ่4ใบนะในการอ่าน เดี๋ยวนักเรียนนักศึกษาเรามาดูแล้วมาแปลความหมายไปพร้อมๆกัน ในแง่ของการงาน ไพ่บอกว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้น อัศวินไม้ อัศวินไม้คืออะไรต้องรีบทำใช่ไหมกระทันหัน มันมีลักษณะของการรีบเร่งโอเค อัศวินไม้ ลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากทำ อยากทำอะไรก็ทำได้เลยใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันในเรื่องของการงาน คุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อัศวินไม้คือการเดินทาง แน่นอนมันมีเรื่องของการเดินทาง มา มันเป็นการลงทุนลงมือถึงเวลาลุย มันเป็นเรื่องของการ action เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกันในเรื่องของการงานคือการงานช่วงนี้นะ อาจจะต้องเดินทางบ่อย ในขณะที่บางคนบางท่านทำงานอยู่ในออฟฟิศไม่ได้เดินทางไปไหนแต่วันนั้นแหละ ช่วงนี้แหละมันจะเป็นช่วงที่คุณเดินไปเดินมาวนเดินอยู่อย่างนั้นนะ แทบจะไม่ได้นั่งอยู่ตรงเก้าอี้เลย นี่นะหมายถึงคนที่อยู่ในออฟฟิศนะแล้วได้อัศวินไม้นะ เดินอยู่นั่นแหละวนเวียนอยู่ในออฟฟิศเดินไปเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่งแต่บางคนบางท่านโอเค การงานได้ออกเดินทาง มันมีเหตุให้ต้องออกไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือต้องจัดการได้ด้วยตัวเอง พอถึงจังหวะเวลา ราศีกันคุณจะมีความมั่นใจแล้วเริ่มลงมือทำ อย่างนี้เป็นต้น มันเป็นลักษณะของการ action การลงมือทำการลงมือปฏิบัติ เป็นงานภาคปฏิบัติ ภาคปฏิบัติซะส่วนใหญ่ อัศวินไม้ เตรียมพร้อมที่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะมันอาจจะมีเรื่อง ให้ปุบปับฉับพลันได้ไหม ได้นะเตรียมตัวไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมันจะมี งานต้องทำอะมีอะไรต้องมาให้กระตุ้นให้มันเพราะว่า อัศวินไม้ อัศวินไม้พร้อมลุย เตรียมตัวไว้เลยเตรียมลุย มันส่งผลยังไง Action active แล้วได้ความสำเร็จกลับมา มีชัยชนะกลับมาเพราะฉะนั้นการงานถ้ายิ่งคุณลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองแล้วก็มันจะส่งผลถึงความสำเร็จ งานนี้มีชื่อเสียงนะ งานนี้มีผลประโยชน์นะ งานนี้มีการเติบโตนะ แต่คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองไงอัศวินไม้ถึงจะมีผลประโยชน์ได้รับผลประโยชน์ส่งผลในรูปของ เขาเรียกว่าอะไรผลตอบรับที่ดี นะหกไม้ผลตอบรับที่ดีนะ ต่อไปเรามาดูว่าตัวคุณต้องทำยังไง ในส่วนตำแหน่งเนี้ยตัวคุณต้องทำยังไง โอ้ยตัวคุณสบายเลยชิวๆสบายๆได้เลยครับรอรับผลประโยชน์ได้เลยงานนี้ ราศีกันย์ สิ่งที่คุณลงแรงไปสิ่งที่คุณปฏิบัติไปสิ่งที่คุณต้องทุ่มเทไปนั้นมันส่งผลดีครับทำให้คุณได้รับผลตอบแทนที่มัน คุ้มค่าสาแก่ใจ <laughs> คุ้มค่าสาแก่ใจเลยเพราะว่า Empress เนี่ยมัน เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ สบายงานนี้สบายเลยล่ะได้ผลตอบแทนมานี่สบายเลยครับและใบสุดท้าย แนวโน้มทิศทางในอนาคตนี่มันก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยๆแบบนี้มาเรื่อยๆคุณก็ต้อง action ทำอย่างเงี้ยต่อไป เรื่อยๆเพราะฉะนั้นการงาน ผมมองว่าเป็นไพ่ที่ดีนะในเรื่องของการงานมันมีอะไรมาให้เราทำนี่แหละไม่ได้หยุดนิ่ง ไม่ได้หยุดพักกันเลยทีเดียวแต่ผลมันดีไงเพราะว่าเป็น Empress สุขสบายมันมีผลตอบรับที่ดีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหนื่อยไหม เจ็ดไม้มันก็ต้องเหนื่อยมันก็ต้องสู้มันก็ต้องทนมันก็ต้องปล่อยวางไม่ได้เพราะว่างานมันถ้าเราหยุดเมื่อไหร่ปุ๊บคุณภาพเราก็ตกใช่ไหมล่ะมันก็คงต้องทำต่อไปเรื่อยๆพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเรามาดูในเรื่องของการเงิน การงานมาดีละการเงินมันจะเป็นยังไง การเงิน เกิดอะไรขึ้น การเงินเป็น8ดาบ มันเป็นเรื่อง ของความคิดนะ คุณคิดว่าประกันเงินตอนนี้รายจ่ายมันเยอะ 8ดาบล้อมหน้าล้อมหลังเลย การเงินมันมีเรื่องที่ต้องจ่ายออกมันมีเรื่องที่ต้องใช้ในการแก้ปัญหา สรุปง่ายๆว่ารายจ่ายเยอะ การเงินนะรายจ่ายเยอะ บางครั้งเราก็หาไม่พอใช้ ดูไปก่อนนะ คือจริงๆสามดาบผมมองว่าการเงินนะไม่ใช่ว่าไม่พอใช้หรอกผมมองว่าบางครั้งคุณต้องยุติหรือหยุดการใช้จ่าย ในส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไป8ดาบ3ดาบไพ่บอกว่า รายจ่ายบางรายการบางยอดเนี่ย ถ้าอันไหนมันไม่จำเป็นอ่ะประหยัดได้ก็ประหยัด ช่วงนี้นะ ให้เพลาๆลงนิดหนึ่งประหยัดลงได้ก็ประหยัด3ดาบคือไม่จำเป็นต้องซื้อไม่จำเป็นต้อง มันควรจะต้องลดภาระในส่วนตรงนี้ออกไปให้ได้ นะครับมันมีเรื่องของรายจ่ายขึ้นมา บางตัวมันเป็นรายจ่ายที่มันมีความจำเป็นแต่มันเยอะ เล็กๆน้อยๆมันก็เยอะแต่ทีนี้สามดาบคือมันต้องเป็นเรื่องของการประหยัดผมมองว่าเป็นเรื่องของการประหยัดนะ ไม่ใช่ว่าการเงินเนี่ยคืออยู่ในตำแหน่งส่งผลอะไรคือไม่สามารถที่จะทำอะไรได้หรือไม่สามารถที่จะซื้ออะไรตามใจได้ เงินมัน fix cost มันไม่สามารถที่จะทำอะไรที่แบบตามใจของเราได้นะ ส่วนตัวคุณล่ะทำยังไง มันก็อยู่ในตำแหน่งของการหมุนเงินอยู่นะเงินมันก็มีการหมุนเวียนถ่ายเทคือ มันก็มีทิศทางไปในทางที่มันมีให้ใช้ มันมีให้ใช้แต่รายจ่ายมันเยอะเหลือเกินราศีกันเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า หยุดรายจ่ายบางรายจ่ายบางรายการออกไปก่อน รายจ่ายเยอะ แต่มีเงินให้จ่าย2เหรียญอยู่ในตำแหน่งของตัวคุณแสดงว่าตัวคุณตอนนี้กำลังเขาเรียกว่าอะไร หาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอะไรอย่างเงี้ย กำลัง ต้องเร่งในการผลิตเงิน2เหรียญคือ มันยังโอเคอยู่มันยังมีจ่ายยังมีได้รับมา แต่คุณไม่แฮปปี้กับการที่คุณไม่เหลือเก็บ แต่ถามว่ามันมีวงจรการเงินหมุนมาไหม ราศีกันช่วงนี้นะการเงินถือว่าคล่องตัว เงินมามากเพราะว่างานมันดีอยู่แล้วงานมันมาดีมันส่งผลเป็นแหล่งรายได้ของคุณทำให้คุณสบาย แต่ค่าใช้จ่ายรายจ่ายมันยังเยอะอยู่ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของรายรับรายจ่ายคุณก็ต้องดู เรื่องของ supply กับ demand มีเงินเท่านี้คุณจะใช้จ่ายได้เท่าไหร่อันนี้ต้องบริหารจัดการเอานะ ส่วนแนวโน้มทิศทางในอนาคต คุณต้องเก็บเงินไว้บ้างแล้วแหละคุณต้องทยอยเก็บเงินไว้บ้างนะ เพราะว่า The Star เนี่ยถ้าคุณไม่เก็บเงินเลยอ่ะมันจะ มีปัญหาในอนาคตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บางคนบางท่านมันต้องใช้ในการลงทุนเพื่อต่อยอดเพราะฉะนั้น ไพ่ The Star เหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยแต่ปลายทางดีแน่นอนคือคุณภาพของไพ่ใบเนี้ย The Star ปลายทางมันดี ดาว8ดวงคือสิ่งที่เราหวังว่ามันจะดีแล้วเราพยายามทำสิ่งนี้แล้วคิดว่ามันจะดีแล้วมันก็ดีจริงๆแต่มันต้องเหนื่อยก่อนมันต้องผ่านความยากลำบากก่อนเพราะฉะนั้นการเงิน ถ้าอยากให้ดีต้องเก็บเล็กผสมน้อย ควรจะเริ่มเก็บเงินได้แล้วนะถ้าปลายทางอยากจะมีความมั่งคั่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ คือบอกเลยไงว่างานมันดี เน้นย้ำเลยนานๆมันดีมันส่งผลให้คุณสุขสบายแต่ในเรื่องของการเงินโอเคแหละพอนึกถึงนี่ได้นะนึกถึงว่าราศีกันนะเวลาคุณมีเงินแล้วญาติเยอะ เวลามีเงินแล้วคนรู้จักเยอะ คนชอบมาขอให้เลี้ยงข้าวมันทำนู่นหนึ่งเลี้ยงหน่อยสิเอาเงินให้หลานหน่อยสิอันนี้มาเอาเงินให้หน่อยสิเงินมันก็จะหมด เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณทำคือคุณต้อง เก็บเงินเป็นความลับอย่าให้ใครรู้ว่าคุณมีเงิน ทำได้อะไรอย่าให้ใครรู้ว่าเงินแล้วก็อาจจะต้องมี บัญชีลับในการเก็บเงินหรือต้องมี safe house เอาไว้สำหรับเก็บเงิน ถ้าคุณไม่อยากเก็บเงินในบัญชีคุณก็ต้องหา safe house ที่ปลอดภัยแล้วคุณก็ต้องเก็บเงินไว้ในนั้น เพราะว่า The Star มันคือต้องค่อยๆเก็บต้องเริ่มเก็บเงินได้แล้วแหละ นะครับ ต้องแบ่งรายจ่ายบางส่วนไปมั่งไพ่ใต้กองไพ่ใต้กองไพ่ใต้สำรับทั้งการงานการเงินเป็น8เหรียญ งานดีเงินเด่นช่วงนี้จะขยันมากๆเลยต้องขยันมากๆเลย การงานเริ่มมาเริ่มเด่นแล้วช่วงนี้จะต้องเหนื่อยหน่อยนะขยันหน่อยนะไหนต้องบอกอย่างนี้เลยว่าเพราะว่าเงินมันเยอะ เก็บให้หวัดไม่ไหวเงินมันมีแต่มันต้องขยันต้องลงทุนลงแรงมันต้องเหนื่อยก่อน เอ็มเพสมาบอกแล้วว่าสบาย มีกินมีใช้แน่นอน แต่รายจ่ายนี่สิเราต้องถ้าคุณอยากรวยคุณต้องลดรายจ่ายให้ได้แต่ถ้าบอกว่าเอ้ยรายจ่ายนี่ มันจำเป็นอ่ะมันลดไม่ได้เลยมันจำเป็นมากๆคุณก็ต้องหาวิธีการเก็บเงิน ถ้าคุณลดรายจ่ายไม่ได้คุณก็ต้องหาวิธีการเก็บให้ได้นะครับ8 เหรียญถือว่าเป็นมีคุณภาพที่ดีที่สุดแล้วคือคุณไม่ต้องไปวอกแวกอะไรแล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการทำงานทำเงินแล้วนะจงใช้เวลานี้ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ บางคนหลายท่านนะตอนนี้กำลังก้าวสู่การเป็นเจ้าของ ก้าวสู่การเป็น CEO มั่งหรือมาทำธุรกิจส่วนตัวค้าค้าขายขาย เพราะฉะนั้นถามว่าขายดีไหมมันขายได้ขายดี เหนื่อย แต่มันมีแรงมันมีกำลังใจเพราะว่ามันได้เงินมันเห็นเงินอยู่ทุกวันไง นะครับผมราศีกันโอเคแหละ สรุปสั้นๆง่ายๆว่าการงานดีการเงินเด่น การเงินมีมาให้จ่ายให้ใช้ มีให้เหลือเก็บ โอเคนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศี ที่ดีในเรื่องของการงานและการเงินนะครับ ปัญหามีไหมปัญหาไม่มีอะไรเลยนะการเงินมีปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องรายจ่ายที่มันไม่จำเป็นนี่คือปัญหาที่คุณจะต้องเจอ แต่ในเรื่องของการงานนั้น ปัญหาอย่างเดียวคือแรงคุณทำไม่ไหวคุณเหนื่อย งานมาดีทุกอย่างมาดีแต่คุณไม่มีเวลาคุณไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยแล้วมันเหนื่อยพอมันเหนื่อยมันก็ไม่อยากจะรับงานเยอะเพราะมันโอเวอร์โหลด พอนึกภาพออกใช่ป่ะ บางทีมันอยากจะพักมันพักไม่ได้เจ็ดไม้เนี่ยมันต้องสู้ตลอดต้องทำตลอดเลย เพราะว่าอยากสุขสบายอยากจะได้ผลประโยชน์อะไรเงี้ยมันก็แทบจะไม่ได้หยุดพักวีคเอนด์เลยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้ผมว่าอย่าพึ่งนึกถึงเรื่องการเบรก ให้นึกถึงเรื่องของการเก็บเงินก่อนขยันรวบรวมเงินก่อนเงินมันมีมาในอากาศแล้วเงินมาถึงมือแล้วเร่งผลิตเงินก่อน คุณตั้งเป้าไว้ว่าอาจจะเก็บเงินไว้สักนิดหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยพักผ่อนอย่างเงี้ยได้พักผ่อนสักวันสองวันแต่ต้องพักผ่อนอย่างจริงๆจังๆนะ ไม่งั้นร่างกายคุณน่ะจะไม่ไหวแล้วจะไปหาเงินต่อไม่ได้ ยังไงก็ต้องดูแลเพราะคุณใช้ร่างกายใช้สติปัญญามันสมองในการหาเงินมันไม่ใช่เงินได้มาฟรีๆหรือลอยมาคุณต้องลงมือจัดการ โอเคนะครับจบแล้วนะครับกับราศีกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับอีกหนึ่งราศีนะ ในการที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานาไปได้โอเคแหละจบแล้วนะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรือ อยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ